สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามาพบกับสถานการณ์ของ SET ที่ลบไป สิบห้าจุดสี่ จุดนะครับ ตลาดก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ลบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เป็นจังหวะของราคาที่ น่าใจหายนะครับ SET ลบอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุดนะครับ ก็ย่อตัวลงมานะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าตอนบ่ายจะดีดกลับขึ้นมาได้ เพราะว่า เอ็ม เอ ไอ ตอนเช้าก็ปิดบวกอยู่นะครับ ปิดบวกอยู่ศูนย์กว่าๆแต่ว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ สามจุดสี่ศูนย์ จุด อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่า หุ้น Top Money In นั้นมีตัวใดบ้างนะครับ ก็มีคำถามนะครับ มีคำถามจากคอมเมนต์มานะครับว่า บี เอช นั้น เป็นจังหวะอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่า บี เอช นั้นเป็นจังหวะอะไร เราก็มาดูทองคำกันก่อนนะครับ ทองคำก็ยังคง sideway นะครับ sideway down นะครับ ราคายังคงจะลงได้อีกนะครับ ก็เราก็ต้อง รอให้ลงให้เสด็จให้ให้สุดนะครับ แล้วเราก็ค่อยช้อนนะครับ เพราะว่าทองคำคาดว่ามันจะกลับมา ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ได้อีกแล้วนะครับ มันก็ต่อไปก็จะเป็น สองพัน แล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคาของทองคำก็ย่อลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ออนต่อดอลลาร์นะครับ ลบอยู่ สี่จุด หนึ่งศูนย์ ออนต่อดอลลาร์นะครับ สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ก็ยังคง sideway บวกขึ้นมานะครับ ขณะนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Brent Spot ก็อยู่ที่ แปดสิบจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ เสร็จแล้วราคาเงินนะครับ ราคาค่าเงินบาทไทยก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดหก นะครับ ถือว่าอ่อนค่าขึ้นมาเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ จังหวะของ บี เอช นะครับ บี เอช เนี่ย เราก็ต้องดูให้ ทั้งหมดครอบครอบครอบคลุมกันไปหมดนะครับ ก็ดูทั้ง ผลการดำเนินงาน เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ทำไมถึง ราคาตกลงมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องดูนะครับ ดูราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบหก บาทนะครับ เขาจากทิสโก้เขาบอกให้เป้าหมายไว้ สองร้อยสี่สิบหก ส่วนกรุงศรีก็ให้ไว้เป้าหมายไว้ สองร้อยแปดสิบ กว่านะครับ แล้วก็ King Ford ก็ยัง สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป้าหมายนะครับ ถือว่าสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ร่วงนะครับ ร่วงลงมา หก เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี้ก็จาก Sell on Fact นะครับ บกต่างชาติหั่นราคา แนะนำนะครับ ห่วงสงครามผลกระทบนะครับ ต่อลูกค้านะครับ ก็ จาก Sell on Fact นะครับ ก็จาก สงครามนะครับจากสงคราม แล้วก็แต่ว่าราคานั้นก็ยังคงแนะนำว่าต้องถือเอาไว้นะครับบอซา บลดาโกดาดาโอนะครับให้เป้าไว้ทั้งสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ถือว่าต่ำพอที่จะน่าสนใจเข้าได้หรือยังนะครับ เราต้องไปดูไฮไลท์กันก่อนนะครับไปดูว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาลบไป เจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งวีคที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง น่าสนใจนะครับว่าการลบของเขายังคงลบต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับในกรุงเทพนะครับ มี พี อี ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เท่าแล้วก็มี yield อยู่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ สี่จุดหนึ่งเก้า ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ อี พี เอส คือกำไรต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ หนึ่งจุดสามห้า สตางค์นะครับต่อหุ้นก็คือสองร้อยกว่าบาทนะครับ ทีนี้เราไปดู ราคาของกราฟกันดีกว่านะครับว่าเหมาะเจาะที่จะเข้าได้หรือยังนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเขาสามารถยังยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ราคามันจะไม่ sideway down ลงมานะครับ แต่กรณีนี้นะครับราคาหลุดหลุดลงมานะครับ หลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับ ถามว่า ควรจะรับหรือเปล่าครับ ปกติก็บอกแล้วนะครับว่าเราควรจะเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up นะครับแต่อันนี้เราค่อยๆวิเคราะห์ทีละจุดนะครับหนึ่ง ถ้าเราจะซื้อควรจะซื้อหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up คือมีจังหวะขาขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ ตัว บี เอช ก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่แต่นะครับ ถ้าเราดูในวันนี้นั้นนะครับ โอกาสที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปก็มีสูงนะครับ เพราะว่าเขาปิดเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับหมายความว่าในวีคถัดไป ต้องดูในสัปดาห์ถัดไปนะครับว่าโอกาสที่ราคาจะเปิดสูงขึ้นมาเท่าเสมอตัวเสมอหัวนั้นก็มีโอกาสและราคาก็จะพุ่งกลับขึ้นไปและทีนี้มันต้องยืนเหนือกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ให้เรารอนะครับให้เรารอดูว่า ถ้า บี เอช นั้นนะครับ ราคาสามารถยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับ มันจะดีดกลับขึ้นไปสูงทันทีนะครับ ให้เราพิจารณาดูนะครับว่าเข้าได้หรือไม่ได้ก็ต่อเมื่อนะครับต้องมีข้อแม้ให้เขาว่า หนึ่ง เขาต้องมี ราคายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับคือเส้นสองร้อยวันก็คือเส้นตรงนี้นะครับ ราคาสองร้อย สองร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ ถ้าเขาเข้าตรงนี้ได้ถ้าเขายืนพื้นขึ้นมาได้นะครับ เขาจะดีดกลับขึ้นไปสูงแต่ว่าตอนนี้ดูแนวโน้มแล้วดูเหมือนว่า ยังคงลงนะครับเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงแม้ว่าจะดีดกลับขึ้นก็ตามนะครับ ราคาถ้าลงไปที่ ยี่สิบ แล้วเด้งขึ้นมาได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีงาม เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็บอกว่า บี เอช ยังไม่ควรเข้านะครับ ถ้าจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อราคายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ เราเรา ลองลองลากเส้น trend line ง่ายๆนะครับ เส้น trend line จากเส้นตรงตรงนี้จากตรงนี้ตรงมาตรงนี้นะครับทะลุมาตรงนี้ แล้วเราก็ลากเส้นอีกเส้นหนึ่งเพื่อไปตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัด ตัดให้เป็นสามเหลี่ยม ถ้าตัวนี้ยังคง ดีสูงขึ้นเกินเกินกว่าเดิมเกินกว่าสามเหลี่ยมนะครับ นั่นคือราคาขาขึ้น ซึ่ง ไม่ใช่จังหวะช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้น นักลงทุนอดทนรอได้ใช่ไหมครับ มันเป็นช่วงจังหวะ คือนักลงทุนเราต้อง เราต้องตัดสินใจเข้าในจัง follow ต่อไป ถ้ามันดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ดีดกลับนะครับ เราต้องรอสัญญาณที่ดีดกลับก็คือ ดูสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ให้มันดีดกลับขึ้นไป แล้วราคาให้มันดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ให้ยืนเหนือราคา คือต้องต้องต้องมาที่ประมาณสัก สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เราถึงจะ follow แล้วก็ซื้อให้มันเป็นขาขึ้นไปได้ ดังนั้น บี เอช บี เอช นี่ก็คือว่า ถ้าราคายังคงต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ ไม่ซื้อนะครับ ยังไม่ซื้อนะครับ ต้องรอจนกว่าราคาขึ้นมา สองร้อยสี่สิบ ก่อน ท่านค่อยเข้าซื้อนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า สองร้อย สี่สิบ เนี่ยมันคือขา มันยังคงเป็นขาลงแล้วมันก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้มันเป็น trend sideway up ใช่ไหมครับ ถ้ามันยังคงลงมันจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเกินหน้าอาทิตย์หน้านะครับ ถ้า ถ้าราคายังคงลงในอาทิตย์หน้าต่อไป มันก็จะเปลี่ยน trend เป็น trend sideway down ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถือว่าตอนนี้ท่านบอกว่าเออมันน่าสนใจอย่างอย่างที่เราบอกว่า มันอาจจะมันอาจจะเป็นเหมือนตรงนี้ก็ได้ คือเป็นตรงเหมือนตรงนี้ก็คือมันต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วก็พุ่งขึ้นมาได้นะครับ นี่คือจังหวะของมัน แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ลงมาต่ำสุด ทีนี้เราก็แค่รอให้มันดีดกลับขึ้นไป เพราะว่า ถ้าถ้าเรารอซื้อที่มันเป็นจังหวะที่มันดีดกลับขึ้นไปจะดีกว่านะครับ มันยืนยันว่าเป็นขาขึ้นแน่นอน เราก็รอซื้อตรงนั้นก็ได้หนึ่งตัดตัดสินใจอย่างมั่นคงแล้วก็แน่นอนกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันดีดกลับขึ้นไปที่ราคา ใกล้ๆสองร้อยอาจจะไปที่สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็ได้นะครับ หรือสองร้อยสี่สิบบาทก็ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็รอซื้อ บี เอช ที่สองร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ แล้วถามว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ ไปดู time frame week นะครับ ว่ามีโอกาสหรือเปล่าใน week ถัดไป Time Frame Week ก็บอกว่าโอ้โหเป็นจังหวะอันดีนะครับ เป็นจังหวะอันดีเพราะว่ามันลงมาต่ำนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่ week week นี้ก็คือลงมาต่ำมากนะครับ week เดียวลงมามากกว่า สิบ บาทนะครับ จาก สองร้อยสี่สิบ ลงมาเหลือ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เพราะนั้นแต่ว่าลักษณะของ week นี้มีโอกาสคือเราเห็นแท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนยาวใช่ไหมครับ เพราะนั้นต้องดูว่ามันเปิดกระโดดขึ้นมาหรือเปล่า มันเปิดกระโดดขึ้นมาที่ สองร้อยสี่สิบห้า หรือเปล่านะครับ เปิดกระโดดขึ้นมานี่ราคาต้องอยู่ด้านบนนะครับ อยู่โซนด้านบน ใน week ถัดไปถ้ามันจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ มันจะต้องอยู่ฝั่งด้านบนนะครับ ราคามันจะต้องดีดกลับขึ้นไปที่สองร้อยสี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องรอ บี เอช คือต้องยึดต้องยืนยันว่าต้องรอที่ สองร้อยสี่สิบ บาทสตาร์ทตรงนั้น มันก็จะ follow ต่อมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากถ้าอยากจะทำกำไรนะครับ เขาจะต้องดีดกลับขึ้นมาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทก่อนนะครับสำหรับ บี เอช นะครับ นี่ก็คืออตอบตอบคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช่สมาชิกของเราเราจะไม่ตอบคำถามละเอียดขนาดนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เราก็จะตอบให้ท่านอย่างละเอียดแบบนี้นะครับ สรุปคือ บี เอช ต้องจับตารอดูก่อน ถ้าราคามันยังไม่ดีดกลับไปที่ สองร้อยสี่สิบ ก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับ รอให้ได้นะครับ เป็นนักเป็นนักลงทุนต้องอดทนนะครับ นี่คือแนวโน้มจาก channel ของเรานะครับ เราก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก หรือสมัครสมาชิกแล้วก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ เราจะได้ตอบให้กับท่าน แต่ว่าถ้าเกิดท่านยังไม่สมัครสมาชิก หรือคอมเมนต์เข้ามาเฉยๆเราก็ตอบผ่านๆนะครับ เราไม่ได้สนใจว่า <laughs> ท่านจะคิดยังไงนะครับ แต่ว่าเราให้ความรู้สึกให้ความแคร์กับสมาชิกของเราเป็นพิเศษนะครับ เราจะตอบละเอียดให้กับท่านสมาชิกนะครับเอาไปดูนะครับ Top Top Money In แล้วกันนะครับ Top ไฟว์ Money In วันนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันดับแรกก็ยังคงเป็น เอส ซี บี นะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เอส ซี บี วันนี้ก็มี Money In เข้ามา สองร้อยห้าสิบจุดห้าแปด million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า million นะครับ ฉะนั้นราคาก็ไปดูที่กราฟกันนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ราคาก็จริงๆก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าตามจากตามกฎของ life cycle ของเขาก็คือถ้าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดของเขา จุดถัดมาก็จะต้อง sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ไปที่จุดสูงสุดต้องไปเจอเส้นสองร้อยวันนะครับ ต้องขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นชนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้น เอส ซี บี ก็ ดูจากจังหวะนี้มันยังคงจะลงได้อีกนะครับ เขาจะลงมา แถวแถวตรงเส้นด้านล่างของตัว Bollinger Band นะครับ ก็อาจจะลงมาที่ประมาณ สี่สิบเก้า บาท ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือมันเป็นมันเป็นจังหวะหลอกล่อนะครับ เป็นจังหวะ จังหวะ sideway down ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าลงไม่ต่ำถึง จะลงมาไม่ต่ำถึงจุด linear regression หรืออาจจะลงมาต่ำถึงก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้เขาลงไม่ต่ำไม่ถึงนะครับ อาจจะไม่ถือตรงอาจจะไม่ถือว่าตัวนี้ลงมาต่ำแล้ว ตรงนี้ขึ้นไปสูงสุดแล้ว แต่จังหวะลงมาต่ำยังยังลงไม่สุด อาจจะลงมาต่ำที่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไป ที่จุดสูงสุดนะครับ อันนี้ก็คือดู บี เอช จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัว เอส ซี บี ยานแม่นะครับ แล้วก็ เขาจะเป็นโดยอัตโนมัตินะครับ ยานแม่ช่วงนี้ก็ทำกำไรอยู่นะครับกำลังวางแผนทำกำไรกันอยู่นะครับ ก็ร่วมมือไปทำกำไรกับ เขาเรียกอะไรธนาคารในเมียนมานะครับ ก็ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเมียนมานั้น ยังยืมเงิน เคยยืมเงินของเรานะครับ แล้วก็ เงินก็ไม่มากไม่มายอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าอย่าให้ความสำคัญมากมายในการ ในการลงทุนด้วยกันนะครับเพราะเมียนมาก็ เขายืมเงินประเทศไทยนะครับไม่รู้คืนหรือยังนะครับแต่ยุคคุณทักษิณนะครับ สี่พัน กว่าล้านนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับ เราจะไล่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไป ให้ความสำคัญตัว บี เอช ไปเยอะนะครับ Home Pro นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มีเม็ดเงินเข้ามาทะลุขึ้นไป สองร้อยสี่จุดห้าหนึ่ง million นะครับ มี value แปดร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ไปเขามีการแนะนำว่าครับทิสโก้ให้เป้าไว้ สิบสี่ บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ล่าสุด สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่ง แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกขึ้นไป สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบสี่ เท่า มี yield อยู่ สามจุดสองสอง มี อี พี เอส ศูนย์จุดสามหก แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ในราคา สิบสอง บาทนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟว่าจะทำอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้น โอกาสในวันถัดไปก็มีมีโอกาสนะครับ แต่ว่า มีโอกาสก็คือว่าในคือลักษณะของเขาเหมือนกับเป็นทิ้งทิ้งให้เกิด ชาวดอยนะครับ เพราะว่ามีแท่งเทียนอยู่ด้านบนนะครับมี คือมีมีมีแท่งเทียนไส้เทียนอยู่ด้านบนนั่นเอง เพราะฉะนั้น โอกาสที่ในวันเปิดถัดมาก็ ราคาก็จะพุ่งขึ้นมาแต่เขาก็จะย่อตัวสร้าง สร้าง เขาเรียกสร้างไส้เทียนอยู่ด้านบน ก็คือทำให้มี มีนักลงทุนติดดอยนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะทำสร้างสร้าง สร้างไส้เทียนให้มีนักลงทุนติดดอยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ล่าสุด volume เข้าส่วนใหญ่เป็น volume เข้าสีเขียวเข้าไปที่ หกสิบสี่ให้ หกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง million นะครับ จังหวะยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น ก็ยืนยันว่าราคาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ ก็อาจจะไปที่สูงสุดที่ ถ้าจะเปลี่ยนเทรนก็จะไปสูงสุดที่ราคา สิบสาม บาทนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อ move on หรือว่า ค่อยๆ รอจังหวะของ linear regression สูงสุดต่ำสุดเนี่ยให้ sideway up ขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะ return rebound กลับขึ้นไป ถ้าถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคามันปิดเหนือ ค่าต่างๆที่ผ่านมานะครับ ปิดเหนือค่าต่างๆที่ผ่านมา แล้วมันก็ปิด gap ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสว่าราคายังคงจะ sideway ได้ต่อไปนะครับ ก็ก็จัดราคาน่าจะกลับมาในช่วงนี้นะครับสำหรับ Home Pro นะครับ ต่อตัวถัดมานะครับ CPN นะครับ CPN แล้วก็วันนี้ก็มี volume มีเม็ดเงิน Money In เข้ามา หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสามหก million แล้วก็มี Value เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สาม million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ บวกไป สองจุดห้าสอง บาท ไอ้สอง สองจุดสองห้า บาทนะครับ สองจุดสองห้า สตางค์นั่นเอง หรือ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ก็รู้สึกว่า sideway ขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับตัว CPN นะครับ ก็อย่างที่เราเคยดูกันเอาไว้เมื่อหลายคลิปคลิป สอง คลิปก่อนนะครับสำหรับ CPN นะครับ แล้วก็สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนกับ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี ยี่สิบสองจุดสองหก เท่า มี yield หนึ่งจุดแปดสาม มี อี พี เอส อยู่ หนึ่งจุดห้าห้า แล้วก็มี การปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway กลับขึ้นมาดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ถือว่า เป็นไปตามจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคาของ life cycle ครับ เมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดนะครับ เพราะนั้นมันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปทำกำไรไปที่ราคา หกสิบเจ็ด บาทนะครับ จะต้องไปที่เส้น สองร้อย วัน ถ้าไปถึงเส้น สองร้อย วันแล้วก็ดูจังหวะว่ามันจะดีดกลับหรือพุ่งทะลุนะครับ ก็เป็นจังหวะของ CPN นะครับ แล้วตัวนี้ก็มี volume เข้านะครับ เป็น volume ซื้ออยู่ สิบห้า ล้าน สิบห้า million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นเหนือเส้น ไปที่เส้น zero แต่ยังไม่ถึงยังไม่เหนือนะครับ แต่ว่ายืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้ว อาร์ เอส เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ไอ้ห้าสิบห้า ก็ถือว่าราคาพุ่งยาวขึ้นมานะครับ ถ้าถ้าท่านดูจะเห็นว่าราคาแท่งเทียนสีเขียวยาว ถ้า อาร์ เอส ไอ นะครับ เลยอยู่เลย ห้าสิบเอ็ด ขึ้นมา มันจะพุ่งยาวขึ้นมา ก็เป็นไปตามอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ ซี พี เอ็น นะครับ follow ตามได้นะครับทำกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมานะครับ Advance วันนี้ไม่ได้บวกนะครับ ยังอยู่ที่เดิมราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับ Advance ก็แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนนั้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ออกอาการว่ารักษาราคาไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ มี พี อี ยี่สิบสองจุดสี่สอง เท่า มี yield อยู่ สามจุด สามจุดสี่หก มี อี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สาม แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ สี่ บาท ไปดูจังหวะของเขานะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไป ก็มั่นใจได้นะครับ ถ้าเราดูแล้วก็ดูจากการเคลื่อนตัวของ Life Cycle คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ดีดกลับขึ้นไป ก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด เพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว Advance ต้องอดทนถือต่อไป เพราะว่าอย่างน้อยราคาจะเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นเพราะอะไรครับ ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาก็ sideway มาทางด้านข้างเป็น doji ซึ่งตัดจะตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะครับ แต่โดยหลักการที่เราดูที่เรารู้กันนะครับ ว่าหลังจากที่เขาเขมือบ สาม บี บี เข้าไป ก็กำลังจะประกาศยอดนะครับ ของการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ไตรมาสที่ สี่ เพราะฉะนั้นเมื่อประกาศออกมาไตรมาสที่ สาม ที่ สี่ ออกมา ถ้าจะเป็นกำไร ราคาก็จะพุ่งกระโดดขึ้นไปทันที เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับตัว Advance แล้วก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น Sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะพุ่งกลับต่อไป อาร์ เอส ไอ Sideway ในข้างยืนอยู่เหนือ ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะเปิดกระโดดขึ้นไปหรือพุ่งขึ้นไปก็มีสอบมีสูงนะครับ ต้องจับตาดู Advance นะครับสำหรับช่วงระยะเวลานี้นะครับ มาที่ตัวที่ สาม ที่ สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับ ก็คือ ซี แพ็ค นะครับ C ซี พี Extra นั่นเองนะครับ ซี พี Extra นะครับ ก็ ซี พี Extra ก็เป็นตัวเดียวนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะ พยายามที่จะทำกำไร เพราะว่า ขึ้นต้นด้วย ซี พี หรือหุ้นของเจ้าสัวนะครับ ทุกตัวต้อง ขาดทุนทางกำไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่ายังไงจะขาดทุนตลอด ถ้าลองไปไล่ดูนะครับ มีตัวไหนบ้างที่ของเจ้าสัว ของ ซี พี นี้ที่มีกำไรนะครับ ว่าจะเป็น ทู ทู ก็ตอนนี้ก็ เจอมรสุมหนักเลยนะครับ หลังจากที่ ไม่ควบรวมแล้วก็อาจจะ อาจจะได้คืนทั้งหมดนะครับ ของ ซี พี ของ True ของ ดี แท็ก นะครับให้แยกจากกันแต่ก็ยังอยู่ในการ เป็นแค่ การให้ข้อสรุปออกมาของศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนต่อๆไปยังไม่ได้คืนเงินหรือคืนอะไรกันนะครับแต่ก็ มันหลายโครงการหลายโปรเจกต์ก็น่าจะจะต้องคืนถ้าเกิดทำทำผลกำไรคืนขึ้นมาก็จะอาจจะต้องแยกแล้วก็ True ก็อาจจะมีโอกาส เราก็จะได้เห็นราคาของ True ลงไปที่สามบาทสี่บาทนะครับ อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับเราเราลองลองพิจารณาเราลองพิเคราะห์ดูเล่นๆนะครับ ว่า True นั้นมีโอกาสจะเป็นอย่างไรนะครับในวันนี้เรายังไม่เห็น True นะครับเข้ามาในตารางนะครับนั่นก็ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้นะครับ ซี แพ็ค นะครับ ซี แพ็ค ก็ ซี พี ซี พี Extra นะครับ ซี พี Extra ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าศูนย์ เอ็ม นะครับแล้วก็มี value อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ หกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด million นะครับ ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า แล้วอยู่ที่ราคา ยี่สิบเจ็ด บาท นะครับก็มี พี อี สามสิบหก เท่ามี U อยู่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ไปดูจังหวะของเขากันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเขาก็ดีดกลับขึ้นมาแต่ว่าในตอนที่ดีดกลับขึ้นมาล่าสุดนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับคือไส้เทียนฝั่งยาวกลับไปอยู่ด้านบนแสดงว่าในวันถัดไปราคาจะปิด จะเปิดครึ่งลงมานะครับราคาจะลงต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังคงเป็น sideway down ลงมาเพราะฉะนั้นถามว่าช้อนได้หรือยังก็ตอบว่ายังนะครับ แม้ว่าราคาจะเป็นราคาซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ ซื้อเข้ามาที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก million นะครับของ volume นะครับ แต่ว่าของนักทุนต่างประเทศนั้นยังไม่ให้ความสำคัญนะครับยังคงลบอย่างต่อเนื่อง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal เส้น Zero นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway อยู่ด้านข้างเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้มันยังคงจะ sideway ไปแต่ด้านข้างได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับถามว่าเขาเก็งกำไรได้หรือยังตอบว่ายังนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่า สัญญาณแท่งเทียนบอกว่าในวันถัดไปนั้น จะย่อตัวลงมาอีกต่ออีกได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับก็เรียนท่านด้วยความ ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ การนำ Top Money In เข้ามารายงานผลแล้วก็ วิเคราะห์ตัว บี เอช นะครับว่ายังไม่ใช่จุดที่เข้านะครับก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบเอาไว้ดังนี้ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รับทราบว่าท่านชื่นชอบนะครับแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้แล้วก็กราบขอบคุณท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับเราสมาชิกรายเดือนก็ต้องใช้เวลาในการที่จะสมัครก็ต้องการ ต้องมีการบริจาค เท่านั้นเท่านี้ตามตามกำหนดที่เราได้มีสนำเสนอให้ท่าน ถ้าเกิดท่านสมัครท่านก็จะเห็นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ